และนี่คือ Nat Geo Highlight มีเสียงเท่าไหร่ส่งเสียงดังๆต้อนรับ คุณต้าห์อู๋พิทยาแซ่ชั่วครับ ทุกคนครับสัญญาแล้วนะว่าจะไม่แผ่วขอเสียงดังๆให้กับต้าห์อู๋ด้วย มันต้องแบบนี้ฮะ มันต้องแบบนี้ Nat Geo ของเรามันต้องตื่นเต้นเสมอนะสาย Explorer Adventure ไม่แผ่วพลังไม่ตกครับทุกคน หลังจากนี้เราจะมีการสัมภาษณ์คุณต้าห์อู๋ด้วยนะครับ เราจะมี grand opening อย่างเป็นทางการและปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ต โอ้โห นี่คือสาย moto เลย ครบเซตแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับให้กับแฟชั่นโชว์ของเราด้วยครับ ดูครับว่ามีหลากหลายสไตล์แค่ไหน ทั้งผู้ชายผู้หญิงนี่ออกมาเก๋ๆเท่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ทุกคนนะครับสามารถมองกล้องนะครับ ที่ช่างภาพบริเวณตรงกึ่งกลางด้านท้ายได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนายแบบนางแบบของเราทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก สวยงามและเท่มาก ส่วนน้องต้าห์อู๋อยู่กับเราบนเวทีก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับน้องต้าห์อู๋ครับ สวัสดีครับ หันหน้าไปไหนก็กรี๊ดกันแล้วทางขวา ลองลองลองหันซ้าย หันไปตรงโน้นหันตรงโน้นบ้าง แค่หันหน้าเท่านั้นเอง
ครับ
ดีใจได้เจอนะครับ
จริงๆผมแอบหนีมาด้านซ้ายครับ
อะไรนะ
จริงๆผมแอบหนีพี่มาอยู่ด้านซ้ายครับ
ทำไมเพราะว่า
อ่าพอดีหล่อด้านซ้าย
มีหน้าที่ไปถึงเดินแต่เขาบอกให้พี่อยู่ด้านนี้แต่ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรเราเล่นเอาที่น้องพอใจ
เอาได้ครับได้ ขอบคุณมากครับ
หล่อทุกมุม
ชื่อจริงๆมีชื่อย่อครับ
ว่า
ชื่อจายครับ
ไอ อันนี้อันนี้คือ
แฟนคลับรู้ชื่ออะไรนะฮะ จายหล่อหน้าซอสครับ
คือคืออะไรฮะ
จอร์จหล่อหน้าซ้าย
เราจบแล้ว อันนี้อันนี้เป็นเป็นที่เราตั้งให้กันน่ารักน่ารักเป็นเป็นกลุ่มน้องๆแฟนคลับที่
ใช่ครับถ่ายคลิปเล่นครับคลิปเล่น
เชียร์เชียร์กันมาเนี่ย อ๋อน่ารักมากน่ารักมากเออขอบคุณมากพี่ก็จะได้รู้ข้อมูลตรงนี้ด้วยเพราะว่าพี่ได้ฟังผลงานน้องแล้วชอบมากขอบคุณจริงนะฮะโอ้
ครับ ยินดีมาก
โหพอฟังเพลงปุ๊บ ไอ้ใครเนี่ยเออพอไปดูโอ้โหน้องต้าห์อู๋แล้วก็ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆเลยนะครับในวันนี้ก็จะโชว์พลังเสียง vocal ให้เราได้ฟังกันด้วยคือคือคือผมว่าแถวหน้าเลย นะฮะเก่งมากๆจริงเดี๋ยวพี่ลองฟังด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ยินดีเลยครับทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหัวใจ Explorer Adventure กันก่อน
ครับ
เราเป็นสายนี้อยู่แล้ว
คือผมชอบเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็จริงๆชอบที่ไปเที่ยวต่างๆที่ชอบมากๆคือการไป explore ไปแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะชอบไปแบบว่าร้านที่มันแบบว่าแบบมีความแบบว่าชิคๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบาร์ลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผมคือทุกที่สามารถ Adventure ได้
ใช่ใช่
นะเป็นในเมืองเรามีเวลาแค่ไหนเราก็ไปลุยอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับไปเดินเล่นตามแบบว่าตามถนนในกรุงเทพก็มีที่แบบว่าไป
ถูกไหมฮะ
adventure เยอะเลยคือเดินแค่ผมรู้สึกว่า
ครับ
walking along street มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึก feel กับ connect กับกับสิ่งรอบๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผมนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนที่ตรงกับ Nat Geo เลยอย่างที่คุณอาจได้ได้ได้บอกไปนะครับว่า Adventure เราอยู่ตรงไหนก็ Adventure ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นในการ Adventure เนี่ยอะไรที่ทำให้น้องชอบทำไมต้องออกไปแรงมันแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เราต้องออกไปบ่อยๆออกไปเจอสิ่งใหม่ๆทุกวัน
คือเวลาทุกวันนี้ครับมัน ผมเข้าสู่ในช่วงที่ค่อนข้างทำงานหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีพอมีเวลาว่างก็อยากไปเดินเที่ยวหรือว่าไปหาที่เที่ยวต่างๆแบบว่าเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่ามีแบบได้คิดดี thinking กับตัวเอง
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็แบบว่าไปไปเหมือนกับแบบว่าไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติไปอยู่บรรยากาศรอบข้างถึงแม้ว่าจะมีเวลาเล็กน้อยเราไปเดินเที่ยวในกรุงเทพไงครับ
ครับผม ครับ
มันอย่างที่ผมบอกไปว่ามันได้เห็นสิ่งต่างๆได้เห็นถนนได้เห็นชีวิตต่างๆได้เห็นผู้คนเราแค่เดินไปเรื่อยๆไปสนุกกับมันเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ fulfill อะไรหลายๆอย่างไปไปหาร้านอาหารทางต่างๆแบบ
ครับ อือฮึ
ใช้ชีวิตแบบว่าเดินไปนั่นทีไปนี่ทีเหมือนเหมือนเจริญกรุงอะผมเคยไปเที่ยวแบบผมชอบไปเที่ยวแบบนั้นมากเลย
อ่าคือ ครับเออคืออะไรที่มันเป็นเป็นตัวเราเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วสถานที่ที่มันมันผมว่าที่เป็น simple แต่มันดีที่สุดแล้ว
จริงครับ
ใช่ไหมฮะอันนั้นที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ชื่นชอบสไตล์นี้เหมือนเหมือนกันนะครับลองมันสำคัญนะบางทีเราทำงานกับสิ่งสิ่งมากเกินไปลองหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง
ครับ
นะครับมันจะได้ทำให้เราสดชื่นสดใสมากขึ้นเปิดหูเปิดตากับสิ่งใหม่ๆใกล้ตัวทำได้เลยนะฮะทีนี้การออกไปผมว่ามันก็ต้องมีเรื่องของอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆใส่ให้มันเหมาะมันก็จะดีกับสิ่งที่เราทำมีการเลือกเสื้อผ้าดูแลตัวเองยังไงก่อนที่จะออกไปลุย
ใช่ครับ คือแฟนคลับจะค่อนข้างเห็นผมแต่งตัวสบายๆมากๆเลยไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็ตามเลยเป็นเป็นเป็นสไตล์ผมอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะเน้นฟังก์ชันด้วย
ครับ อ่า
นะครับผมมันก็จะยังยังคงมีความแฟชั่นและฟังก์ชันอยู่ด้วยกันแต่ว่า
ครับ
mix together ก็คือดูเท่ด้วยดูดีด้วยในขณะเดียวกันก็คือมันสามารถทำให้เราแบบว่าเดินคล่องแคล่ว
ครับ
อ่ามีกระโปรงกระเป๋าอะไรต่างๆแฟนคลับจะใช่ไหมผมแต่งตัวสบายไหมฮะ
สบายเนอะ
อ่า
ชอบสไตล์นี้แต่น้องน้องน้องต้าห์อู๋แต่งแต่งตัวประมาณไหนใครจำได้ไหมติดเดี๋ยวก่อนนะติดตามทุกวันไหมติดตามน้องทุกวันไหม
นี่ นี่เพิ่งเจอกันหลายๆคนเพิ่งเจอกันไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่ เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่
เพิ่งเจอกันไปเพื่อเมื่อเราไปเวียดนามกันมาครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ไปเวียดนามเอาชุดที่น้องต้าห์อู๋ใส่ไปสนามบินขากลับชุดอะไรครับจำได้ <laughs> จำได้เลยเหรอเก่งมากเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสเวตเตอร์ง่ายๆเลยครับ
โอ้สุดยอดมากๆเก่งมากเอาปรบมือดังให้ตัวเองหน่อยนะครับในฐานะที่ทำหน้าที่ของ เอฟ ซี ได้ดีมากๆเลยทุกคนแล้วทุกคนน่ารักแบบนี้มากๆนะฮะในการในการออกไป Explorer ของเราเราเลือกเสื้อผ้าที่เป็นสไตล์เราชัดเจนอย่างที่บอกไปนะครับน้องๆฟังก์ชันและแฟชั่นมาพร้อมกันมันจะเป็นที่ดีที่สุดฟังก์ชันก็คือสามารถจะใช้งานได้จริง
ใช่ครับ
มีกระเป๋าด้านในด้านนอกนะฮะเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวเนี่ยนั่ง
อันนี้เต้นยังได้เลยนะฮะ
ยอดฮิต อาจจะลองสัก step ไหมล่ะ
ได้ครับ
เอา music มาหน่อยครับ นี่นี่โอ้โหผมก็ส่งให้เต็มที่เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วยังไม่มายังเต้นได้ขนาดนี้อาจารย์อาจารย์โอเคขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเอาขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งจ้ะขอโทษไม่ได้จังหวะเพราะน้องๆถือโทรศัพท์ถ่ายกันอยู่
อ่า ใช่เขาชอบเขา
โทรศัพท์ตกขอโทษ
เขาเก็บเก็บ moment เก็บ moment อยู่
เออน่ารักมากนี่ขนาดจะไม่มีเพลงได้ขนาดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งมากความสามารถจริงๆเลยนะครับได้ทดลองได้มาใส่จริงแล้วกับ
ครับ
Nat Geo รู้สึกไงบ้างอันนี้ก็คือ Head to Toe ครับ
คือผมต้องบอกว่าชอบไหมครับชอบจริงเปล่าซึ่งผมก็ชอบมากเพราะว่ารูปมีโอกาสได้ถ่ายรูปเล่นดูแล้ว
ครับ
คือมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ได้ไปที่ store เมื่อกี้แล้วก็รู้สึกว่ามีหลายอย่างที่ค่อนข้างถูกใจ
ครับ อ่า
มากๆแล้วก็เอ้ยเท่อะแล้วมันก็ดูใส่ไปได้หลายที่มากแล้วก็มีโอกาสได้เห็นพี่ๆในแบบข้างหลังใส่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันสามารถใส่ไปในการต้องการจะใช้ฟังก์ชันได้จริงๆในขณะเดียวกันที่เราใส่ออกไปถ่ายรูปเท่ๆเป็นแฟชั่นก็สามารถทำได้จริง
ครับผม ครับ ครับผมนะอันนี้คือ
เลยแบบว่าโอ้เท่ดีชอบมากครับ
คือ คือมีเรา mix and match ให้เห็นมันจะเห็นภาพมากขึ้นนะทุกคนบางทีเราอาจจะเห็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัวเราจะนึกไม่ออกว่าใส่ไปไหนก็ได้บ้างเมื่อกี้เรามาจัดเซตให้ดูแล้วนะครับใครที่ชอบก็สามารถจัดการได้เลยเราทำเมื่อกี้เขาทำอะไรเหรอยิ้มเฉยๆใช่ไหมยิ้มก็ happy แล้วเนาะเออน่ารักมากดีมากๆเลยครับอีกหนึ่งคำถามที่อยากถามเลยทำอ่าราวเสื้อในช็อปหล่นรู้สึกไงบ้างฮะ
คือเขินครับ
แซวพี่แซวเล่น
คือผมผมกะจะเหมาครับเรานั้น
อ๋อ
ใช่อยากจะบอกว่า
คือเลือกเลือกอยู่เลือกอยู่
ให้แฟนคลับมาสนใจว่าตรงนี้มันของเด็ดนะครับ
อ่า
อ่า เราไปดูกันได้ตัวไหนผมทำหล่นผมว่าตัวนั้นเท่มาก
โอเคอยู่ลาวด้านในๆหน่อย
ใช่ครับ
นะฮะน่ารักมากก็เป็นเป็นน้องที่คือมาทำงานด้วยแล้วเขาชอบจริงๆอ่ะผมเห็นก็เดินเลือกเดินดูแทบจะทั้งช็อปแล้วนะฮะดีใจมากที่ได้เจอวันนี้สุดท้ายฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยว่า Nat Geo มาอยู่ที่นี่แล้วจริงๆและที่เปิดเรียบร้อยแล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามครับ
ก็จริงๆตอนแรกผมต้องบอกว่า ผมมีคลิปวิดีโอด้วยนะตอนเด็กๆความฝันแรกผมอยากเป็นนักสัตววิทยาเพราะว่า National Geographic นะครับ คือแบบว่า
นี่คือ นี่คือเรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนะเพราะทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครได้ได้ดูอ่ะหรือว่าในสมัยเราเรียนต้องมีความฝันแบบนี้เนาะ
เรื่องจริงครับ ครับ ใช่ครับแต่ว่ามันเรียนยากครับเรียนเคมีฟิสิกส์มันเริ่มยากแล้วก็เลยเออไปเรียนเศรษฐศาสตร์แทนแต่ว่า
เออ อ่า
คนเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตแบบ adventure ได้
ครับ
ไม่ต้องเป็นนักสัตววิทยาคุณเป็นใครก็สามารถไปใช้ชีวิต adventure ได้แล้วไปแบบทั้งแฟชั่นด้วยเท่ๆด้วยที่นี่เลยครับผม National Geographic นะฮะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ก็ ไปเลือกเสื้อผ้าเท่ๆใส่กันไป adventure กันได้ทุกที่
ครับ
adventure ได้แน่นอนแล้วก็ดูดีด้วยดูเท่ด้วยนะ
โอ้โหชื่นชอบคำตอบนี้ขอเสียงปรบมือแรงครั้งหนึ่งครับ นี่คือที่เป็นตัวจริงเลยแล้วก็ประวัติคล้ายๆพี่เลยเด็กๆก็อยากเป็นเป็นแนวแบบว่าทางวิทยาศาสตร์เป็นนักชีวเคมีอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็
ใช่ไหมครับเอาสิจอร์จเนี่ยปลาฉลามตัวนี้ต้องสต๊อกเนี่ย
เออ <laughs> ต้องแบบว่าเออฤดูผสมพันธุ์อะไรเราต้อง
ใช่ครับไปดูไปอนุบาลสัตว์ป่าอะไรเงี้ยครับ
ดูแลเขายังไง เออ
ชอบมาก
แล้วผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะสายวิทย์ก็มาสายศิลป์เศรษฐศาสตร์เหมือนกัน
ครับ
นะแนวนี้เลยเศรษฐศาสตร์เหมือนกันนะแล้วก็มาสาย
เอาเศรษฐศาสตร์แล้วครับ
adventure เหมือนกันด้วยอย่างที่น้องบอกไปคือไม่ว่าอยู่โดนเรา adventure เรา explore ได้เช่นเดียวกัน ผลงานนะครับตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามกันบ้างเพราะว่าซีรีส์ด้วยนะมีไม่รู้จะมีมีมีอะไรมานะภาพยนตร์เพลงเพลงใหม่ใช่ไหมคอนเสิร์ตเพลง meet and meeting สามารถบอกได้จากบ้านติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
ครับก็ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปกับน้องออฟโรดกระพลนะครับ
อืม
ซีรีส์เรื่องอะไรครับ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปีครับดูได้ทาง
แหม
Netflix แล้วก็แอปพลิเคชัน วันดี ครับแล้วก็ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์กับ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันครับเป็นหนัง
อืม
Horror Comedy นะครับกับทาง จี ดี เอช ครับแล้วก็ระลึกด้วยนะฮะแล้วก็
ครับ
เร็วๆนี้นะครับผมละแวกนี้ก็เพลงใหม่ผมใกล้ที่จะปล่อยออกมาแล้วก็ฝากฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า
อะไรนะ ห้ามห้ามบอกเหรอ อ๋อ มีทีมบอกว่าห้ามพูดห้ามพูดห้ามปล่อย
ประมาณนี้ครับก็รอฟังเพลงใหม่แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปที่เกาหลีครับ
ครับ
ปลายเดือนนี้ครับ กลับมาก็ดูหนังด้วยกันได้เลย
เยี่ยมไปเกาหลียังเป็นธุรกิจอะไรยังยังติดต่อกลับไหม
เป็น fan meet เป็น meet and greet ครับ
อ๋อมีอังกฤษด้วย
fan meet ครับ
ครับผมนะก็ครบทุกช่องทางนะครับติดตามงานน้องๆได้คนนี้ อินเตอร์แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้อยู่กับเรายาวๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยกี่เพลงวันนี้
ครับ สองเพลงครับ
สองเพลงนะครับเพลงอะไรรู้ไหมพอรู้ไหม
มินิ สองเพลงเป็นเพลงช้าหนึ่งเร็วหนึ่งครับ
ยัง โอเคงั้นเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งนะฮะช้าหนึ่งเร็วหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนเต็มที่ได้เลย ส่วนตอนนี้เดี๋ยวอยู่กับพี่ตรงที่เวทีนี้ก่อน
ได้ครับ
นะครับในส่วนของการสัมภาษณ์ขอเสียงปรบมือให้น้อยครั้งนะครับ คือเต็มที่มากด้วยความเป็นตัวเขาเองแบบนี้ แล้วก็มีความน่ารักให้กับเราได้มีการยิ้มสนุกสนานอยู่เสมอ ต่อไปนี้เป็นพิธีการสำคัญครับที่ผมบอกไปคืออีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะครับจะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีเพราะว่าจะเป็นการ Grand Opening ของเราแล้วนะครับนี่คือ the first National Geographic Lifestyle Store in Thailand นะครับขอเรียนเชิญท่านแรกครับ คุณพรศักดิ์ชิงวงศ์วัฒนาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเวฟดิจิทัลจำกัดอีกครั้งบนเวทีครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณปรีชาอาชามงคลครับเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดิสนีย์ไทยแลนด์เรียนเชิญอีกครั้งบนเวทีนะครับและ now may I invite คุณ Alex Campbell President of ซี อาร์ ซี Sport on stage please for the grand opening the Nat Geo และคุณต้าห์อู๋อยู่กับเรานะครับ ทั้งหมด สี่ ท่านบนเวทีนะฮะวิธีการเดี๋ยวแล้วนะฮะเราจะมีนะจัดจัดเส้นแบบนี้เลยนะครับ ตามตำแหน่งถูกต้องเลย ทุกคนจะเห็นประตูนะฮะแน่นอนว่านี่คือโลโก้ของเราที่ชัดเจนมากอยู่ทางด้านหลัง ผมจะเขาดาวห้า สี่ สาม สอง หนึ่งผู้บริหารสัมผัสประตูปุ๊บ เปิดงานอย่างเป็นทางการทันทีขอเสียงดังๆเลยนะครับว่าเป็นสักขีพยานร่วมกันในวันนี้ ห้า สี่ เหมือนเดิมนะครับ เป็นหน้าที่ของพี่ สาม สอง หนึ่งน้องๆช่วยกันนะครับ อ่าถ้าตกลงพูดว่าโอเค อ่าถ้ามีความสุขพูดว่า Nat Geo พร้อมนะครับนับที่ ห้า สี่และ หลังจากครับ อีกที ปั๊บเปิดประตูเรียบร้อยครับ Congratulations ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และนี่คือ National Geographic Lifestyle Store แห่งแรกในประเทศไทย ชั้นสาม Central World นะครับได้ ออกสู่สายตาให้คุณสัมผัสได้แล้วในวันนี้นะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับน้องต้าห์อู๋นะครับ step ขึ้นมานะครับถ่ายรูปร่วมกันนี่คือช็อตแรกก่อนครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวันนี้ด้วยนะครับ ทุกคนน่ารักมากนะฮะสนุกสนานกันไปกับพวกเรา แล้วก็ให้ความร่วมมือในการอยู่ร่วมกันตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานของเราตื่นเต้นมีความสุขมากๆขอบคุณพี่สื่อมวลชนนะครับ ฝากกระจายข้อมูลข่าวสารตรงนี้ไปด้วยนะครับ จากทุกสาขาแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ influ สาย Adventure Explorer จากเพจต่างๆด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่มาในวันนี้น่ารักมากๆครับ แล้วก็ต่อไปครับขอเป็นช็อตที่สองขอกราบเรียนเชิญเพิ่มเติมสองท่านครับขอกราบเรียนเชิญคุณชัยศิราธิวัฒน์ครับ Chief Executive Officer Central Retail ครับสวัสดีครับ และขอกราบเรียนเชิญนะครับตัวแทนจาก ซี พี เอ็น ครับคุณจิรัตน์วัฒนพัฒนเศรษฐ์ครับ Head of Leasing Central World ครับเรียนเชิญครับครับสวัสดีครับ วันนี้เปิดแล้วนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไป สาม วันแรกโปรโมชั่นเต็มๆเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครบเมื่อไหร่รับไอศครีมครับ สามพัน ครบเมื่อไหร่ได้รับไอศครีมและได้รับสิทธิ์ในการถ่าย รูป Explorer นะครับกับ photo booth ของเราด้วย ใน photo shot ที่ สาม นะครับขอเรียนเชิญเพิ่มเติมอีก สองท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณนก คุณพริธรติยวุฒิวิโรจน์ครับ Board Director บริษัท Brave Edition จำกัดครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณกิ้งสุธาทิพย์มนุนผลครับเรียนเชิญครับ ต่อเนื่องโปรโมชั่นกันนะครับครบ ห้าพัน บาทนะครับได้รับทั้งไอศกรีมถ่ายภาพและลุ้นตู้ชิงกระปองนะครับ มี คูปองส่วนลดที่ใช้แทนเงินสดได้เลยนะครับห้าร้อยบาท รวมไปถึงอาจจะได้รับสินค้าของเราไปเลยนะฮะหนึ่งชิ้น รวมลุ้นกันครับทุกคนและตลอดเดือนนะครับครบ สามพัน รับถุงเท้า National Geographic หนึ่งคู่ ขาวหรือดำเลือกเอา นุ่มสบายมากเท่มาก ขอบคุณทุกท่านบนเวทีนะครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ นี่แหละครับพันธมิตรของเราทุกๆคนเลยนะฮะที่ทำให้ เอช จี โอ มาอยู่กับเราบนเวทีแห่งนี้ครับฝากน้องๆทีมงานดูแลท่านผู้บริหารเราด้วยนะครับ น้องต้าห์อู๋ของเราตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปใส่เป็น headset ก่อนนะได้ครับเราเชิญน้องต้าห์อู๋พักสักครู่หนึ่งครับเตรียมตัวก่อนดื่มน้ำดื่มท่าซับเหงื่อกันสักเล็กน้อยนะครับเตรียมเซตอุปกรณ์ออกมาลุยกับเราวันนี้สองเพลงที่น้องต้าห์อู๋จะร้องรู้ไหมครับว่าเพลงอะไรบ้าง ไม่รู้เหรอ เพลงเร็ว